สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้หวานจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวนะคะเป็นวันนี้เป็นวันหยุดของเราค่ะเดี๋ยวจะหาว่าทำแต่งานนะคะไม่หยุดกันมั่งเลยเหรอคะเช้ามาหวานก็ไปส่งเด็กๆก่อนเลยค่ะก่อนจะไปไหนนะคะวันนี้เป็นวันอังคารค่ะเมื่อวานวันจันทร์เราก็รับงานไว้วันนี้วันอังคารเราก็เลยชิลหน่อยค่ะวันนี้จะพาไปเที่ยวนะคะเดี๋ยวขอเดินไปส่งเด็กๆที่โรงเรียนก่อนค่ะโรงเรียนจากบ้านเดินไปก็แค่2 นาทีก็ถึงแล้วค่ะวันนี้สองหนุ่มต้องทานอาหารกลางวันที่โรงเรียนค่ะเพราะว่าแม่ปิดร้านส่วนขากลับก็จะพาแวะร้านเอเชียที่เมืองนิมนะคะเพราะว่าหวานจะต้องไปซื้อของมาไว้ขายที่ร้านแล้วก็ซื้อมาไว้กินด้วยค่ะวันนี้หวานจะพาเพื่อนๆต้มน้ำปลาร้าด้วยนะคะแล้วก็บรรยากาศอาหารมื้อเย็นที่บ้านเราค่ะตามมาชมกันเลยค่ะ ที่ที่เราไปวันนี้นะคะก็จะเป็นหมู่บ้าน Outlet Mall ค่ะก็จะมีร้านค้ามากมายประมาณ 40-50 ร้านนะคะก็จะมีของขายทุกยี่ห้อเลยค่ะ Outlet Mall นี้ก็จะถูกกว่าห้างข้างนอกประมาณ 20-30% เลยนะคะของยี่ห้อทุกอย่างค่ะจากบ้านเราไปก็ขับรถไปแค่1 ชั่วโมงเองค่ะชื่อว่าหมู่บ้านมิรามัสนะคะออกไปทางมักไซค่ะถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวภาคใต้นะคะอย่าลืมแวะแถวนี้นะคะถ้าใครอยากช้อปปิ้งค่ะเราก็ไม่ได้ไปบ่อยนักหรอกค่ะ 3-4 เดือนเราถึงไปทีซื้อของที่นี่จะคุ้มมากเลยค่ะน้องอายนางบอกว่ามาถึง2 เดือนแล้วยังไม่ได้ซื้อเสื้อผ้ายังไม่ได้ซื้อของเลยเราก็เลยถือโอกาสพานางไปค่ะนางฝากบอกว่าแม่เดือนนี้ไม่ต้องรอเงินเดือนนะเพราะว่านางช็อปหมดแล้วค่ะ <laughs> เดือนหน้าที่นี่ก็จะเป็นหน้าร้อนแล้วนะคะเสื้อผ้าเขาก็จะเอาสีสันออกมาขายค่ะที่นี่เขาจะใส่เสื้อผ้ากันเป็นสีสันนะคะเวลาหน้าร้อนแต่ถ้าหน้าหนาวก็จะใส่เสื้อผ้าสีครึ้มๆหน่อย สองคนน้าหลานเราก็ไปลองกางเกงกันค่ะก็ได้กางเกงกันมาคนละตัวหลังจากเข้าออกร้านนั้นแวะร้านนี้จนได้ที่แล้วนะคะก็ได้ถึงเวลาเราต้องกลับบ้านกันแล้วค่ะ ส่วนคุณพ่อนางก็ไปเดินของนางต่างหากนะคะเราจะแยกย้ายกันเดินจะได้ไม่ต้องรอกันค่ะ ที่นี่ก็จะมีร้านค้ามากมายเลยค่ะมีทุกยี่ห้อเลยก็ว่าได้แต่ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะหลังจากแม่ซื้อได้ที่แล้วเราก็มาเข้าร้านเด็กกันค่ะร้านเด็กที่นี่ไม่ค่อยจะมีนะคะมีไม่กี่ร้านเองค่ะก็มาเจอคุณพ่อพอดีนะคะมาแวะซื้อเสื้อผ้าให้สองหนุ่มกันค่ะอย่างที่บอกว่าเสื้อผ้ายี่ห้อที่นี่ถูกกว่าตามห้างนะคะ 20-30% เลยค่ะอย่างต่ำเพราะว่าเป็น Outlet Mall นะคะเรามาทีเราก็เลยฉวยโอกาสซื้อหลายอย่างหน่อยค่ะจะได้ไม่ต้องมาบ่อยๆนะคะเพราะว่าจากบ้านเรามาขับรถมาก็ตั้งเป็นชั่วโมงค่ะน้องอายนางสนุกสนานกับการใช้เงินเดือนเดือนแรกของนางมากเลยเราก็จะสอนนางว่าส่วนไหนจะต้องเก็บส่วนไหนจะต้องให้พ่อให้แม่ค่ะนางก็ยังเด็กกันเนาะนางก็อยากจะแต่งตัวซื้อเสื้อผ้า
เอาเธอชอบแต่ดำๆเนาะเทนไปเอาถุงเธอ แม็กซี่ แม็กซี่ใส่เบิ้งถุงใส่ละถุง
หมดตูดแล้วก็ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ คุณพ่อก็ไปถอยรถมารอรับแล้วนะคะ ในทันที รู้สึกว่ารถจะเล็กไปเลยทันทีค่ะ ซื้อให้สองหนุ่มด้วยนะคะ ไม่ใช่ซื้อให้แต่เราค่ะ ซื้อไปเยอะก็ไม่ค่อยได้ใส่ค่ะ เพราะว่าส่วนมากเราก็จะใส่ชุดทำงานกัน ชุดธรรมดาก็จะใส่เฉพาะจันทร์อังคารค่ะ แล้วเราก็ไปแวะกินข้าวกันนะคะ ที่นี่ไม่ค่อยมีร้านอาหารให้เลือกนะคะ เราไปกินร้านเอเชียที่เราเคยกินวันนี้เขาเผอิญเขาปิดค่ะ ก็เลยต้องมากินร้านสเต็กอย่างนี้นะคะ ปกติจะไม่ค่อยเข้าเลยค่ะร้านอย่างนี้ ก็เลยมันไม่มีให้เลือกก็เลยต้องกินค่ะ
Ah non, non, je voulais du poivre. Vous savez, du poivre. Non, mais voilà, on va le prendre. Ah, voilà. Il faut le mettre sur les tables là-bas. J'ai compris poivre. Non, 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 pas ça. Qu'est-ce que c'est ça? Ah, c'est un petit moulin. Si je savais qu'il était là, maintenant je le sais. Prochaine fois que je viens, je prends là.
บ่แซ่บ
สั่งอาหารมากินคนละจานค่ะ กินยังไงก็กินไม่หมดค่ะ แล้วก็กินยังไงก็กินไม่อิ่มท้องด้วยนะคะ นี่ค่ะหวานจะพาไปแวะร้านเอเชียนะคะ ร้านนี้เวลาหวานมาเมืองนิมหวานก็จะมาซื้อของร้านนี้ค่ะ บางทีก็อาจจะได้ไม่ครบด้วยค่ะ ปลาร้าก็ไม่ได้ก็ต้องไปแวะร้านอื่นต่อ นี่ก็จะเป็นแผ่นที่หวานใช้ห่อซามูซ่านะคะ ไหนๆก็ผ่านมาทางนี้แล้วเราก็แวะมาซื้อซะเลยค่ะ สมัยนี้เครื่องเขามีเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมหวานเพื่อนๆเห็นไหมคะ มีทับทิมกรอบแช่แข็งมาด้วยค่ะ มีไอติมทุเรียน มีข้าวเหนียวมะม่วง นี่มีข้าวหลามด้วยนะคะ มีข้าวเหนียวทุเรียนด้วยนะคะ มีขนมหลายอย่าง อันนี้ก็จะเป็นกล้วยแบบกล้วยน้ำว้าบ้านเราค่ะ สมัยก่อนมีไม่มีให้กินอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นซองเครื่องปรุงของยี่ห้อโลโบค่ะ มีทุกอย่างเลยเป็นเครื่องปรุงสำหรับทำกับข้าวเดี๋ยวนี้ทำกับข้าวง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทุกอย่างเป็นซองสำเร็จมาแล้วค่ะ เมื่อก่อนไม่มีนะคะ กลับมาถึงบ้านเก็บของเสร็จหวานก็จะไปเก็บกระถินนะคะ เป็นต้นกระถินหลังบ้านของหวานเองค่ะ แม่หวานมาปลูกให้6 ปีแล้วนะคะ หวานจะเอาใบกระถินไปใส่ในต้มปลาร้ากันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหวานจะต้มปลาร้าหวานจะใส่อะไรมั่งนะคะ ต้มทีกินได้อย่างต่ำ6 เดือนเลยค่ะ นี่ค่ะ เครื่องต้มปลาร้าของหวานนะคะ มีอะไรมั่ง มาต้มน้ำปลาร้ากันค่ะวันนี้ หวานซื้อปลาร้ามาแต่ไม่ได้ของไทยเลยน่าจะเป็นของเวียดนาม ปลาช่อนไม่ได้ของไทยไม่ได้ไป2 ร้านแล้วไม่ได้อ้ามาจากเมืองไทยนี่หว่า โอเคน่าจะอร่อยงั้นน่ะ เหมือนปลากระดีแต่ไม่ใช่ปลากระดีมา ไป2 ร้านแล้วไม่ได้กะปิมาจากเกาะช้างน้ำตาลปี๊บ กระเทียมดอง ส่วนอันนี้เป็นน้ำปูค่ะนี่ หอมหอมเดี๋ยวทำน้ำพริกเพื่อนซื้อมาฝากจากทางเหนือ เดี๋ยวจะแบ่งใส่ต้มน้ำปลาร้าแล้วก็กะปินี่แหละมาแล้วก็น้ำปลา เสร็จแล้วก็จะใส่สับปะรดกับ กระถินที่ไปเก็บมาเมื่อกี้นี่ค่ะที่สวนมาเริ่มกันเลย ปิ หวานก็ใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อเลยนะคะ หวานใช้ปลาร้า2กระปุกค่ะ ก็ใส่ลงไปเลยในหม้อนะคะ เสร็จแล้วหวานก็ใส่น้ำปูนะคะที่เพื่อนซื้อมาฝากจากทางเหนือค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมดองลงไปเลยกระปุกนึง แล้วก็น้ำตาลปิ๊บนะคะ แต่เดี๋ยวกระเทียมดองหวานจะเอามาตำบุบๆก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลกรวดด้วยนะคะ น้ำตาลกรวดนี่หวานจะใส่ในต้มก๋วยเตี๋ยวจะอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็คั้นน้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียกนี่ก้อนเล็กๆเองค่ะ200 กรัมเองค่ะ หวานใส่หมดเลยนะคะ ทั้งเนื้อทั้งน้ำนะคะ อันนี้ไม่มีเม็ดนะคะ หวานซื้อมาแบบไม่มีเม็ดค่ะ นี่ค่ะใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปต้มกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำปลานะคะ ส่วนเม็ดกระเทียมดองหวานก็จะเอามาตำให้บุบๆก่อนเลยค่ะ บุบๆแล้วค่อยใส่ลงไปในหม้อนะคะ แต่เดี๋ยวตอนหวานเอาไปต้มนะคะ เม็ดดีๆมันจะลอยขึ้นมาแล้วเดี๋ยวหวานค่อยจะไปช้อนเอาอีกทีนึงค่ะ ส่วนเปลือกมันหวานจะไม่เอาไว้นะคะ เปลือกมันก็จะไปกับกากปลาร้าหมดเลยค่ะ ใส่น้ำปลาเสร็จหวานก็จะเอาไปต้มเลยนะคะ เสร็จแล้วหวานก็จะมาเตรียมสับปะรดแล้วก็ถังค่ะไว้ใส่นะคะ เราเอาไปต้มเดือดๆอย่างนั้นเลยค่ะ มันก็จะได้เปื่อยนะคะ เดี๋ยวหวานก็จะเอามากรองสับปะรดหวานก็จะเอาทั้งแกนมันเลยค่ะ เอาแต่เปลือกมันออกนะคะ หวานก็จะหั่นชิ้นโตๆค่ะ เดี๋ยวจะเอามาใส่ทีหลังค่ะ พอต้มเสร็จก็จะปล่อยให้เย็นนะคะ ไปนอนกลางวันสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้เวลาไปรับเด็กๆกลับมาจากโรงเรียนพอดีค่ะ ปกติแล้วคุณย่าจะเป็นคนไปรับ แต่วันนี้คุณย่าไม่อยู่ค่ะ ไปเยี่ยมพี่สาวนะคะ หวานก็เลยต้องไปรับเอง ก็ได้นอนกลางวันชั่วโมงหนึ่งพอไปรับเด็กๆกลับมาจากโรงเรียนก็ไปส่งเล่นกีฬาค่ะ เสร็จแล้วหวานก็กลับมากรองปลาร้าของตัวเองนะคะ ตอนที่หวานต้มหวานก็จะเปิดเครื่องดูดควันนะคะ แรงๆเลยค่ะ กลิ่นมันก็จะได้ขึ้นข้างบนนะคะ กลิ่นมันจะได้ไม่อยู่ในร้านไม่ขังอยู่ในร้าน ถ้าคนที่อยู่อพาร์ตเมนต์ก็จะลำบากหน่อยนะคะ ต้มปลาร้าหวานก็จะต้มเผื่อเพื่อนๆด้วยค่ะ เวลาเพื่อนมาก็จะแบ่งเขาไปกินด้วย บางคนก็อยู่อพาร์ตเมนต์เขาก็ต้มอย่างเราไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะน้ำปลาร้าของหวานเห็นสีสันไหมคะ น่าอร่อยมากเลยค่ะ ถังนี้ได้ประมาณ3 ลิตรนะคะ ถังนี้หวานก็เก็บไว้กินอย่างต่ำก็6 เดือนเลยค่ะ เสร็จจากน้ำปลาร้าก็ต้องมาเตรียมอาหารเย็นรอทุกๆคนนะคะ อาหารเย็นวันนี้ของเราก็จะมีต้มไก่นะคะ หวานทำต้มไก่แบบต้มจืดค่ะ เมื่อกี้ก็จะเป็นกุ้งย่างเกลือนะคะ แล้วก็จะมีฮะเก๋านึ่งด้วยค่ะ มีฮะเก๋านึ่งเด็กๆก็ชอบกินค่ะ นี่ค่ะ กุ้งย่างเกลือ เสร็จแล้วก็จะมาทำข้าวผัดกระเทียมด้วยนะคะ แล้วก็ไก่ผัดหน่อไม้ซอสพริกไทยดำค่ะ เมนูนี้คุณพ่อขอมานะคะ แล้วก็ใส่เห็ดหลายๆอย่างเลยค่ะ ในนั้นคุณพ่อก็ชอบแบบนี้ค่ะ แล้วก็โรย ต้นหอมผักชีนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นอันเสร็จ ส่วนน้องอายนางก็ทำกุ้งชุบแป้งทอดนะคะ นางชอบกินกุ้งมากเลยทุกวันเลย แฟนหวานก็ชอบกินกุ้งค่ะ ตอนไปเมืองไทยกินวันละกิโลค่ะ เที่ยงกิโล เย็นกิโลค่ะ เสร็จแล้วเราก็กินต้มเหมือนข้าวมันไก่เลยนะคะ กินกับข้าวคลุกกระเทียมค่ะ ข้าวผัดกระเทียม แล้วก็มีต้มจืดนะคะ แล้วก็หวานทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่ที่หวานซื้อสำเร็จมาอยู่แล้วค่ะ เพียงแค่หั่นขิงกับพริกกระเทียมลงไปแค่นั้นเองค่ะ แค่นี้เราก็ได้หลายๆเมนูแล้วค่ะ ต่างคนต่างก็กินเมนูของใครของมันตามแล้วแต่ชอบเลยค่ะ ปกติถ้าไม่ใช่วันหยุดเราจะไม่ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างนี้นะคะ ต่างคนต่างก็กินของใครของมัน จะยืนกินหรือว่าวิ่งกินด้วยซ้ำค่ะ ถ้าเป็นวันทำงานนะคะ นี่แหละค่ะบรรยากาศครอบครัวน้อยๆของเรา ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ